สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับ อธิบายเรื่องวัวผสมไปแล้ว หลายท่านสงสัยว่าวัวผสมไปแล้ว ถึงเวลาผ่านรอบมีน้ำเมือกขุ่นๆไหลออกมา จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดไหมครับ นี่ก็จะเป็นองค์ความรู้นะครับ ในการ สังเกตวัวของท่านนะครับ ว่าผสมไปแล้วนะครับ ก็คือว่านี่ แม่วัวตัวนี้ผมมาผสมตัวนะครับ ผสมตัว ตอนวันที่1อันนี้ก็21วันครบรอบนะครับ ครบรอบนะครับ ครบรอบหลายคนไม่ว่าจะผสมเทียมหรือว่าผสมตัวนะครับ ผสมไปแล้วครบรอบมีน้ำเมือกขุ่นๆแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดไหมครับนี่ ผมตอบได้เลยครับว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดนะครับ นี่นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะติด นี่ก็ลงมาแล้วนี่ เอาดูขี้ก่อน <laughs> ก็ตกลงมาในขี้พอดี มีน้ำเมือกขุ่นๆ รอบแรก21วัน นี่ก็ท่านก็ดู เลยครับว่า หลังจากวันผสมนี่18ถึง24วันก็คือวัน วงรอบของวัวเป็นสัดนะครับถ้าไม่ติดวง วัวจะกลับ มาเป็นสัดนะครับ ถ้าให้ผมสันนิษฐานว่าวัวจะติดไหม มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดนะครับแม่วัวตัวนี้คือว่าผมสังเกตที่เพศนะครับ เพศของเขาจะหดนะครับ หดบีบตัวเข้าหากันแบบนี้ซึ่งไม่แสดงอาการอะไรเลยนะครับแล้วก็องค์ประกอบก็คือมีน้ำเมือกขุ่น ไหลออกมาแบบนี้นะครับนี่ เนื้อตัวก็ เปลี่ยนไปนะครับก็อ้วนๆนะครับประมาณนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดท้องนะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดท้องนะครับ คือให้มั่นใจ ในตัววัวของเราเองนะครับ แล้วก็เอาไว้ก่อนนะครับ จะติดท้องนะครับจะติดท้องแล้ว ถ้าไม่ติดท้องนี่วัวก็จะกลับสัดนะครับ แต่ไม่การันตีว่าวัวท้องนะครับ ถ้าวัวท้อง เราต้องสาวนะครับ35 วันขึ้นไปนะครับ ถ้าตรวจท้องด้วยมือเปล่า 45 วันขึ้นไป แล้วแต่ความชำนาญการของหมอแต่ละคนนะครับ นี่ก็ เอาไปเป็นองค์ความรู้นะครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหานี้ผสมไปแล้วมีน้ำเมือกแบบนี้แบบนี้มีคูณแบบนี้มันจะติดหรือไม่ติดนี่แหละครับ ก็เอาไปสังเกตวัวของท่านดูท่านใดที่สงสัยก็ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มา ใต้คลิปแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ นี่ ก็โลกทุกวันนี้ก็โลกโซเชียลนะครับมีอะไรเราก็แบ่งปันความรู้กันไป นะครับแบ่งปันความรู้ไปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ มันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดในสังคมนี้เราก็ต้องแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามานะครับ นี่ ก็ ข้อมูลดีๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมาดูว่าตัวนี้มันจะ กลับสัตว์ไหมครับเพราะว่าผมบันทึกในวันที่ไปแล้วนะครับบันทึก การทับตัวผสมตัวผมบันทึกไว้แล้วก็เก็บข้อมูลในตัวไปด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ